โบเรบดีฟลีที่กระโดมาเรียบที่ที่มาเนี่ย ถอนน่ะแล้วก็เนี่ยมันมาแล้วเช่นทอนเนี่ย
อะไรพ่อ สองโอ
เท่าที่
้เจ็ด
เลี้ยงวันครูใหญ่ ที่บริวารทั้งหลายที่บริวาร โลมากรีโชโลมากรีเดโบริชกดมา อุดเนี่ยกาลสิอินอุโอบาลาชูโลชูโล
ปู
อุโนมาติอินนามาลกาลสิอีปากรีปาติมนาเสเรไปนะปาลสิกุโนมันจลา
ภาษาแล้วพ่อ
สุลุโนมากาลสิอินนามาเซ
ปู ใครเนาะคำนี้เนาะ
โบเลโซเลโกเนมาลี มาได้กำลังมาที่กรีนามาลาชโลบาเดโบเดโบเลเรียเดโบเลมาที่นามาคาลาสิอุมโกโลติเดระ
พ่อ ใครมา
สุริมาลาอากาลสิลุ
เอาดู อ่านไปเลย
บาหมู
ปาเลตินาอาทินกโลมาลาสิอินโนโรบากาลาสิเดโบเลบดีฟเลที่กโลมาเรียบาติตินามามาลาทิโดมาดิเกลมาเดีย
คนที่
มาเนี่ย
มากินน้ำหรือยังไงปุ๊
โชโล บูโรที่ บริจารที่เรียกกลุ่มมาเนี่ยเขาเรียกดูมาเรียกมาสลุมนงหมดเลย เขาเรียกโดมานาสิอินโมบูดนามาที่
นี่ ผมจะได้ว่าโอ้ร่างทรงมันมีเก่งทั้งหลายภาษาเลย
ชูโนมากาลาสิอินมากาฮาชี
เขมรก็ได้แขกก็ได้
โอเดชูมากาลาสิอิน
อันนี้ใครปุ๊อันนี้ใครพ่อ
แขก
มากนาชีโดโอมาบาชีทบทบทาที่ก็ได้
แขก ที่ชื่อ
อินเดียอยู่อินเดีย
ดูโดมากาลสี
อืม
โอทุเนี่ยช่วยมาได้ทุเนี่ยตาไหนทั่วอ่ะเตาได้ทั่วน่ะ
โอ้ยสายอินเดียเลย
ทุโอนามาที่อีนังกระชลมาเลยที่นะที่ดูโมโททีเนี่ยบูบูที่เนี่ยทุทุเนี่ย
ทองผูกคอ
ทุเนี่ยบูทโดเนี่ยกลาสิอิน
ทองใหญ่
เอามาให้มาไล่งวดไหน
มา ทุดาสุดา
ทองใหญ่ผูกคอตาย
งวดหน้า
ทุโด
เอา
งวดนี้ไม่ไป
ไม่สรุปกลมาลาสิอินมาที่ททเนี่ยททเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวใกล้
สอง
ททเนี่ยมาที่เนาะ
ใกล้ๆวันก่อนประมาณสัก
ใช่ป่ะทีนี้เราเอาโทเทียเทียนะ
ข้างไหน
20ไปแล้วเราค่อยไปทำ
ทัวเนี่ยทัวเนี่ยทัวทุดเนี่ย
อยู่กันไหน
อยู่ที่ฟาร์มอะไรที่คนงานอยู่
ชกละอันนี้มาลาชกละมาดาเดโชนงโคลมาที่เดีย
อืม
โอเดโคลมานี่เชียไปนอนสโล ไปนะสโกนะ โตโตโต
นะ
โกลสโกลเนี่ยไปนอนสเลอย่างเงี้ยไปไหมสเลอันทู
วันเนี้ย
ไปเทเลนเนี่ยสเกลน่ะ
ฮะ
ไปเรียนเทเกลน่ะ ไปเทเลนเนี่ยเทเลนเนี่ยไปนอนที่เนี่ย
อ๋อ
ไปนอนเดี๋ยวดูสลูออกมาทูด้วย
ไปนอน
ไปก็ไปเอา ทัวทัวไปให้ดูที่ถนนเนาะ
พูด
ที่ไหนที่ต้นม่วง
ไทยภาษา
โซโลโลโซโล
เขาหยุดงาน
พอทุกคลีก็เข้าไปที่นี่เนี่ยนะไปหาแบบทุนี้
แต่ว่าก็จะดึกอยู่ว่าเขาจะเสร็จ แต่พวกนี้เสร็จมาแล้วชุดหนึ่งนี่อยู่
อีตัวน่ะอีทาเทียที่บูไทยถามตัว ไม่ไปเทียนมันไม่เอาไอ้นั่นไปไทยดูทั่ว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 
ให้อะไรเป็นหวยลาวอ่ะ
ตัวเนี่ยใช่
หวยลาว
ที่ดูให้มาถามดู
ไปจะให้ไหมหวยลาว
ใช่
ไอ้หลวงพ่อด้วยหลวงพ่อ
ใช่ ถั่วเทกบอลนี่ดูทอที่นู่นดูเนี่ยนะ เทนเนี่ยเทนเนี่ย เทนเนี่ย
อืม
เทนมาทานอ่ะ พ่อที่โดเทนตาเทน
อะไรพ่อ
ทุกทูเทน
หวย
ไหมตินอ๋อ
เทน ตะเลนเทนน่ะเทนเทนมาเทนมาดูทุกน่ะ
เห็นไหมลูก
เทน
เห็น
เธอเป็นพอที่ดานน่ะเป็นบอที่ทานทางทุงท่อ
เอาบาโบไปเป็นบริวาร
ไปทั่วไทยทุงท่อเอาไปถ้วย ทุงท่อเทนมากเทน เนี่ยเทงเนี่ยท่านี้เลยน่ะทูเนื้อมากาเลยที่เนี่ยบูชาที่ตรงทั่วน่ะเอาทั่วทั่วโบถ้าให้ทั่วให้บูทูตินนั่นน่ะเท่เด้
อืม
เนี่ยเถาเทียนเนี่ยดูไม่ชัด
อืม
เถาเทียนเนี่ย
อันนี้จะไปให้เด็กน้อยทั้งนั้น
ใช่ทูไม่ชัด ทูจะเอาทั่ว
ถั่ว
ที่ทักทานเนี่ย
ยังอยู่ไหมนม
ทุนเนี่ย
เด็กน้อยขวดหนึ่งแค่นั้นวะ
ทุนเนี่ยเอานมมาให้ถูตินน่ะ ถู
นม
เท้า นมโต้เต็นมันเอาตอนเท้าเท้านั่นน่ะ โน้เธอเถื่อนนั่น
มันช่วยเหลือ
ใช่
เอาไหมล่ะ
เอาเท้า
เอาใช่ไหมจะได้ไปซื้อให้
แล้วถ้าเอาทั่วทนเทนน่ะทั่วทนเทนน่ะ
ได้
ให้ดูตินเนี่ยนะเนี่ย มันไม่ตินก็ได้เธอนะ
จะเอาไม่เอา
ไม่เท่าเอาโทนนะเอาทนดึมนะเอามาให้
โอ้
ดูทั่ว
เอานม
ทัด โอเนกบาทีเนี่ยกลาเชโบเดีย
เขาจะเปิดไหมอะไปอะ
เธอ
เปิดต้อนรับไหมล่ะ
ทรายทุกคนมาอาทิเนี่ยโกลชี บาดกลามาที่อีเนี่ย ทุกคนมาที่เช็ดหกลามาที่ไปท่าไปแม่แทนอนนู่นเท่ๆเด่นๆทุนมาทา
ไปก็ได้แต่ว่า เดี๋ยว งวดหลังค่อยไปทำ
ถ้าเอาถั่วทานนานตรงเท้านั้นนักเรียนน่ะ ไปวัดที่ต้นถตรงปูโบดูต้นนั่นน่ะ ที่ตรงเต่าน่ะที่โทโทโทอย่างเงี้ย อัตกลามาทิอนงโกโลเซเซ เนี่ยใส่เนี่ยใส่เซ
อะไร
อย่างเนี้ย
ได้อะไรพ่อ
โทนะโทนะ
ราดน้ำราดน้ำ
แล้ว ก็ดีนะเอาวาน
อ๋อ
เอา
ทั่วทานเอ
อ๋อขายถั่ว
ตกลามาติเอกระโทโลมาลาสิเอ
อ๋อบางขายถั่วเก่าวะนี่
ท่าน ทุรกลามาที่เอบานให้ทุนเนี่ย บานให้แดนทานให้จานตุนตา
ให้แม่นให้เลขแม่นให้แม่นเลยพ่อ
ให้จานด่าด้วยเจ้าถูกดูด้วย
เนี่ย
ทุนะ
งวดนี้ให้ยังเอางวด
ด้าน
ไม่เอาเอางวดหน้า
ทั่วนะ
เอาอย่าเอาโค้งสุดท้ายตัว
ทุดูโอ้ยด้านเนี่ยโทเนี่ยด้านเนี่ยด้าน
เนี่ย
ทานนั่นถือได้เต็นดูก็มีแต่ทนถ้วยน่ะ มีแต่ทนมาถ้วยเนี่ย
ครับครับ
จานเที่ย เดี๋ยวก็ดูเนี่ยเดี๋ยวดูจะเนี่ยถอนนะถอน เนี่ยมันมาแถวเนี่ยเนี่ยถอนเนี่ยแล้วก็เนี่ยมันมาแล้ว
อะไรพ่อ 27
ถ้าเขาไม่ไปถือกันนะตอกแท้ๆใช่
27 ออกแท้ๆโอ้ถ้าไม่มีใครซื้อจะออกจริงๆออกแต่คุณ
เป็นได้ ดู ทอนี่เนี่ย บูดูเนี่ยทุนไปดูเท้า
เดี๋ยวไปหานมให้บาบุก่อน
เท้าหน้าเนี่ยเท้าไทย
นมหรือถั่ว
ถั่วได้
นม
นม
ถั่วได้ถั่วดูบูตินถั่ว
ถั่วกันไหนมีนมบ่นี่หนอ
ถั่วด้วย
ถั่ว
ถั่วคั่ว
แล้วได้ที่อิงอะไรมาทีโอเดแล้วดูแต่ถั่วจะนู้เดียน่ะเนี่ยนะ
ถั่วต้มบ่
รู้เอาขนมถั่วดินไหม
ไม่รู้เรื่องดอกผม
โทษนะไม่ได้ถือเอานมนั่นนม
นมอย่างเดียวเนาะ
เอานมทอนน่ะนมทอนน่ะ
นมน้อง
เอานมทอนมาให้ดูตินถั่วดิก็นม
อะไรเนาะงานนี้
แม่ได้ดีดูด้วย
นมไวตามิล
อู เอานมเที่ยเอานมท้องน่ะ
นม
เอานมน้องไง
ชัด
นมน้องโอ้
โอ้ ไม่ดูโทบาละอาโบ อาบาที่นี่นะกูเราสเล โอ้
นี่
บูดาดาเนี่ย จะได้บันเดนต่อนะเนาะ เอานวดไหน
หัวตา
หัวหน้าหัวหน้า
ตัวหน้าโอ้ได้หอนุท่อหนุนก็ได้เด็ดเดี๋ยวน้องท่อเดี๋ยวดูเดนต่อดัด ดูเดนต่อเดี๋ยวก็โดนนะมาขอถามด้วย ตัวโน้นเดียวก็ได้แต่เดี๋ยวมาละสิเอาไป
วันนี้มั่นใจเลข
ทุนเนี่ยทุนเนี่ยทุนเนี่ย
ฮะ เขียนได้เขียนหนังสือไทยเขียนเลขได้ไหม
ดูเทียอาดูเขียนไทย
ย่ำดินี่
ตัวที่ก็เอามาที่นี่เดิน ถ้าถามไม่ถือดาทอแท้ๆกูเนี่ยมาที่อินเดียกลาซีเนี่ยมากูเลย ชลบกลาซี
ชื่ออะไรเนาะ
ดูดูดูบา
บาบู
แบบ
ที่ดูบูดูบุตรเลย
เอาลอง
ถ้าไทยเขียนนั่นไทย
พี่
บาบู
รู้จ้ะ
บาบู
เด่นมันยึด
เดี๋ยวดูนวดได้
เดี๋ยวด้วย
เดี๋ยวดูไทย
เดี๋ยวดูบาบูจะย้ำเลขเลยครับเด้อ
ดูที่แน่น่ะ
แต่งวดหน้ารอรุ่น
ทุที่ ทุที่ดูไปดิ เขตน่ะทำหน้าที่ดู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 ได้
เจ็ดเจ็ด
7
ไม่ใช่จะถอดที่โดโดบักกราซี จะได้นะโชว์ ชอที่น้ำมันถอนเนี่ย
อัน
กูรู้
นั้นสองใช่ไหมเนี่ย
ถ้าได้เท่าดูดู ดูดูเธอบอกกระเทเด เนี่ย ทุเทระมาที่ ที่โดนบูเทเดบูเทเด
บู บู
บูทู
บูชื่อ
บูเทเด
บูเทเด
ถ้าเทเลนก็โดที่นี่อาเทเดทอนที่ ทอทองทอนทอนนะ
พ่อ
ที่เนี่ย
เอาแบะมือก็ได้ครับมือ
นี่ท่าที่เจ้าเนี่ย
7
แต่นี่เชื่อโดนมานะ
2
นี่ท่าเนี่ย
อ๋อเลขเป็นเลขของอินเดีย
โชว์เลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยนะ
นี่เลข 7นะ
เดี๋ยวตอนนั้นตัวเนี้ยเนี่ยเที่ยวทอเนี่ย
2โอ
ทอ้ที่มากระที่หนูโบ
7 2 เลขตรงกับเลขกุมารนะครับนี่
เลมากราที่มาลงมโน สักกะลามาที่เนโกโซเลนะโกเมโชโบ สุน
อ่า
สุด
นี่ยกโป้ให้เลย
ชุนโกไปเทียน่ะเทียน่ะเด้อไปโทโทน่ะไปตาตาตา
อืม
บันเทีย
เอาไปตาก
บัน ไป
ไม่เป็นไร
ไปตาตา ที่เนี่ยที่ถอนไม่ที ที่ต้องถองไม่ทีเนี่ยต้องไปอันเบ
โอ้
เนี่ยคาโนเนี่ยคาโนเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงคักๆ
เนี่ยเบดโนนี่ดูเนี่ย บูดูเนี่ยดูตะทนท้อนทันยาทัน
คนท้องอืม
ทูโทระห้อยตู้
คนไหนจะเป็นคนให้เราคนไหนจะเป็นคนปล่อย
โตโต ทนเนี่ยทนทอดใจ
คนท้องนะ
ตัด ทุรมาเนี่ยบูเต้นไม่เป็นนะเนี่ยดูเป็นโทรมันอัตรถอยไหม
เป็น อร่อยอร่อย
มันไม่ได้เถื่อด่วน
ไม่เรื่องได้
อันนี้มันเป็นไอ้น้ำส้ม
มันเป็นแค่ต้นเดียวเท่าเที่ยว
เปรี้ยว
เที่ยวยืดเดียวเนี่ยเทียนแล้วก็เรามาสิกินเนี่ยกระบาทีเด้
ได้ได้กินได้
ชูลมกระสิ
ได้ไหม
ไม่ได้เปรี้ยว
เดี๋ยวไปหานมให้
ไม่ทาทีเนี่ยไม่ทอดเลยนะ
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยววันนั้นไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปหาวันนั้นเลย
บูที่น่ะ เอาถั่วเถื่อได้นะถ้าเอาถั่วทั่ว อย่างที่บูใส่หมวกแล้วก็เดินเย่เทเรนมากราสิโนโนมาเนี่ย ที่ถ่ายเนี่ย
เลยถั่วปากอ้า
ถ้า ที่ด้านถือไปเป็นแท่นแขนนั่นนะ
ถั่
สกโลมานี่
วปากอ้าถั่ว
ร้อน
อืมถั่วพวกนั้นแหละถั่วรวมนั่นแหละ
เขียวถั่วอะไร
โอโลที่
ถั่วเหลืองถั่วอะไรนั่นแหละ
โบได้พันทินวันทินต่อในปูดอนเทนได้
เนี่ย
แล้วเราดูต้อเทียนได้นะถูไปเทียนมาแล้ว
ไปเรียนมาแล้วใช่ไหมนี่
แย่โทษได้ระดับ
แต่ยังไม่เก่ง
ตัน ยังไม่เต็นอายุต้องเด้อแล้วอายุต้อง ตอนนี้เราดูอายุ71อ่ะ จะเริ่ม72แล้วเนาะ
71
อายุเด้อ แก่แล้ว
โอ้ปูยึดขาไว้เนี่ย
เจ็บขาเลยวะ
น่าดาทานี่มาดีบูได้ด้วย อย่าเดินดูหันเดินอย่างเนี้ยเอาใจหนวดแล้วก็โทษเนี่ย
เดินไงลูก นี่
มันจะ อะไรเจ้าน้องไม่ทูเนี่ย
นวด นวดเป็นด้วย
ทัด
นวดได้ด้วย
ก็เดินมาที่อิน
เออนวดขาให้พ่อ
เดียได้ตัวมาได้ตัวโบทำเดิน โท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 โอ้ยมันเธอเดินนะ ดูมาที่อีโดโดไทยไทยตะกุโลมาที่ ทวด โอ้กูมาทักลมมา
โอ้
<laughs> จับ
อะโดเดียดิดิดุด
ต้อง
อาดี
มันยึด
โอ้โทเดี๋ยวเดินไม่ได้เด้ย
อืม
นอนดอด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 เดี๋ยวดูมาเดียบเด้อเดินกันเฮียน่ะ
โอ้เหยียบไว้แล้วนั่น
โอ้ย ตาแท้ตู่เทศแด้ ตู่เทศแล้วตีตู ฮากานานิชูโลมาในตูตูตาอัตตะระ
โอ้โห
โอ้ มันแถนหมดแล้วเนี่ย แล้วเธอทาไปท่านไม่เธอเดมากริชิอุมาชาลามา ไปโทษไหมโทษอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูล่างกัน
โทษ ว่าได้เนี่ยน่าเด่นแน่เมียจะติ๊กกิ่งเทโรมาดากโดนบุ้งนั่นเด้อเลย ทู เทนทันเลยเนาะ
อืม
ชุนน่ะ
อืม
ชุนน่ะ <laughs> อาจิกนี่นะมาเลยดิ นี่วันนั้นโดนนี่
<laughs>
ดูเนี่ยดูบ้านนานนี่เด้อ บูไม่ได้ถ่ายเลยนานของตามตีนะเนาะ อูไม่ได้ให้เทกปูมาจะถ่ายให้ตรงเนี้ย
อืม
ถามตัวเด้อให้ปั้นเลย
อืมจะไม่ได้ให้มานานแล้วอืม
อู้เจ้าเนี่ยเฮ้เฮ้กันจะดูบ้าน เนี่ยตัวเนี่ยถึง
อืม <laughs> ถูกแล้วเงียบป่ะ
อุดอิดอ่ะอุดอิดเอ็นอา
อุบอิบอุบอิบ
มันเนี่ย กูเนี่ยถู
ซื้อเลยหยุดซื้ออยู่
ทุกทีนะมาที่จ้าเด้อ ตัวตติเขาเลยอ่ะอันเนี้ยเนี่ยซื้อมันจะได้เนี่ย ซื้อมาเด้อเด้อแหละค่ะนะ ติตาติตา
กระดาษ
ซื้ออาติดาซื้อมาติ
อาทิตย์หน้า
ซื้อมาติอาดาเนี่ยซื้อมากิดาซื้อมากิตู
เนี่ย
จากกระดาเนี่ยบูดบูดบูดตอนเทน่ะถอนซื้อมาเด้อเด้อไหม เด้อ ตู้ ถ้าทานโดน เท้าถอถือก็เปลี่ยนเลย โทษ
ขอซื้อก็เปลี่ยนเลย
ถ้าท่าน่ะ
ใครจะขอซื้อล่ะเจ้ามือ
มีนกเนี่ยมาที่เรียกเป็นแบบบ้านนั่นน่ะเป็นบ้านนั่นน่ะ เขาจะเอาไปทุนู่นน่ะที่ทวนได้
ช่วยน้ำท่วม ก็ให้เขาซื้อตัวนี้ดิ
ทุกโกโลที่มัน
อืม
เขาจะเอาไอ้ทนที่มีโทษโทษอ่ะ
นั่นแหละก็ให้เขาตัวนี้ซื้อตัวนี้ดิ
โอ้ มันไปทางนี้มันไปจะได้ติดจุดินตอนนี้เนี่ยดูบ่ได้บ่ได้ไปติดจุดินอ่ะ
อะไร
ใช่แล้ว
ดูติด
ว่าอะไร
อู้เนี่ยไม่ได้ติดจุดินเลยเนี่ย
อืม
ติดบนดินนะ
ติดผู้หญิง
หานอนตัดเนี่ย
<laughs> ติดผู้หญิงด้วย
เอว ตาต่อที่เนี่ยที่บูมาที่ไทยนู่น ติดพุทธินน่ะ เอาถ่าย ไม่ถ่ายถ้าปูเธอนะไม่เป็นเทินปูไม่เป็นคุณที่แม่ที่เรียมาแล้วสละ โอ้ย เป็นไร
เส้นยึด
หยุดทำไม ไม่ไหวจะแก้แล้ว
มาแล้ว ใครครับนี่
บาบู
บาบูก็ไหนอยู่ก็ไหน
เมื่อแต่ก่อนมันก็อยู่นี่แหละ
เนี่ย บาบู
โอ้โหมันให้หวยนะ
เนี่ย
แต่ก่อนนี้ให้หางให้ออก
ก่อนอยู่นี่แหละตอนนี้มัน
มาอีกแล้วเหรอ
ไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสืออยู่อ๋อที่ว่าบาบูบาบูที่ อยู่ฟ้ามันเนี่ย
นั่นแหละ
อืม
เวลา